จุดจบของสิวนะคะ สู้กันมานะคะ สามเดือน ตอนนี้ทิ้งรอยจุดแดงไว้ให้นะคะ อีกไม่นานนะคะ ก็จะกลับมาหน้าใสกิ๊กเหมือนเดิม
เรากำลังลงทรีทเมนต์มนตราเพอร์เฟกต์มาร์คในการ รักษาสิวเนาะน้องเป็นสิวที่หน้าทั้งสองข้างที่แก้มทั้งสองข้างสิวอักเสบ เราก็ได้มามาร์คมนตราเพอร์เฟกต์มาร์คแล้วก็ได้สเปรย์เพปไทด์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะตอนนี้สิวยุบเกลี่ยมาร์คจนทั่วหน้า แล้วก็เราจะทิ้งมาร์คไว้สิบห้านาที แล้วก็มาดึงมาร์คออก บริเวณแก้มที่สิวเยอะๆเราก็จะมาร์กหนานิดนึงเพราะว่ามาร์กเนี่ยจะลดการอักเสบของเซลล์ผิวโดยเฉพาะสิว ช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในผิวของเราด้วยนะนะสิวจะยุบ ลดการระคายเคืองแล้วก็คืนความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย เราจะแกะมาร์กออกนะคะ ลักษณะของเนื้อมาร์กจะนิ่มเพราะว่าเป็นมาร์กที่เติมความชุ่มชื้นช่วยฟื้นฟูสภาพผิวได้ดีมากภายใน สิบห้า นาทีเราจะเห็นความแตกต่างและความเปลี่ยนแปลงของผิว ส่วนบริเวณหน้าผากนะคะผิวจะดูนุ่มชุ่มชื้นมากเลย ไม่ติดขนคิ้วไม่ติดขนตา